ลดวัยไปประมาณถึงสิบปีเลยค่ะ ใครเห็นก็ทักว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาหน้าเด็กลง
Two, three. Three to go.
แผลเนี่ยค่ะไม่เจ็บเลือดไม่ไหลนะคะดูเนียนกริบมากเลยมองไม่ออกค่ะว่าไปทำอะไรมา
Okay.
ตานะคะทำไปแล้วเดือนครึ่งค่ะ ส่วนหน้า Face-Lock ครึ่งล่างนะคะหนึ่งเดือนค่ะ สารที่ฉีดนั้นนะคะไม่ใช่ฟิลเลอร์จริงนะคะ เป็นซิลิโคนเหลว ซึ่งมันก็ตกค้างเวลาที่เราสมมติว่าเราฉีดริ้วรอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะไหลลงมานะคะ มาที่แก้มก็มีนะคะฉีดที่ตรงร่องน้ำหมากนะคะ มันก็จะไหลลงมาอยู่ตรงนี้เป็นคางเนี่ยค่ะคือปัญหาของฝนที่เกิดขึ้นนะคะ
Okay.
การแก้ไขด้วยการดูดสารซิลิโคนเหลวอะค่ะ ออกไปจากแก้มนะคะ แล้วก็ตรงคางค่ะ พอตื่นขึ้นมานะคะ คุณหมอก็มาโชว์ดูว่าเนี่ยค่ะ เป็นสารซิลิโคนเหลวแกะออกมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบอุ๊ยดีใจ ซึ่งปัญหาตรงเนี้ยหย่อนคล้อยก็คือหมดไปเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็กระชับหน้าด้วยการทำ
Okay.
Face-Lock ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทำเสร็จแล้วอะค่ะ อันนี้ก็คือได้ประมาณเดือนนึงนะคะ หน้าก็ดูแบบ V shape มากขึ้นและกระชับมากขึ้นค่ะทำให้หน้าดูไม่หย่อนคล้อยนะคะ ลดวัยไปประมาณถึงสิบปีเลยค่ะ ฝนคิดว่าแผลของฝนนะดูสวยอ่ะ ดูเนียนกริบมากเลย แผลก็จะมีอยู่ตรงหน้าหูนะคะ
Okay.
แล้วก็ขึ้นไปตรงไรผมตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณหมอก็ดึงเข้าไปที่หลังหูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ พอจะเห็นไหมคะ